ลุ้นคว้าสัญญา จ้าวเสือใหญ่ งัดข้อจอมเก๋าเดนิส ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อย วันทยอยปล่อยที่เด็ดออกมาไม่หยุดสำหรับการฉลองครบรอบอีเวนท์ที่ หนึ่งร้อย สุดยิ่งใหญ่ในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อย วันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ โดยล่าสุดประกบจ้าวเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี นักสู้ฝีมือแพรวๆวัย ยี่สิบสาม ปีจากเมืองกรุงมาพบกับเดนิส ภูริส จอมเก๋าสายบู๊อดีตผู้ท้าชิงอันดับสองของแรงกิง ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอ โดยจะวัดกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท จ้าวเสือใหญ่โลดแล่นบนสังเวียนแห่งนี้มาแล้วเกือบ สอง ปี โดยได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในตัวตึงประจำรายการเก็บแต้มชัยมาแล้ว หก ครั้งจาก แปด ไฟท์ที่ลงแข่งขัน ซึ่งเป็นการปล่อยพลังน็อกคู่ต่อสู้ได้อย่างสวยงาม สี่ ไฟท์พร้อมกับรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทไปแล้วถึง ห้า ครั้งรวมเป็นเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ผลงานล่าสุดจ้าวเสือใหญ่ ปล่อยพลังหมัดเดือดน็อกยอดเหล็กเพชรอัจฉริยะในศึก ONE ลุมพินี เก้าสิบห้า เมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาคว้าชัยชนะ สาม ไฟท์ติดต่อกันและกำลังอยู่ในเส้นทางลุ้นคว้าสัญญานักกีฬา ONE นะขณะนี้ส่วนเดนิสก้าวเข้าสู่ ONE มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านการปะทะกับนักชกระดับแนวหน้าของรุ่นนี้มาแล้วหลายคนไม่ว่าจะเป็นรถถังจิตเมืองนนท์ จาคอบสมิธ ทาเกียคาลิลอฟ และอีกมากมายหลายคน โดยไฟท์ล่าสุดเขาถูกอีเลียสมามูดีผู้ท้าชิงอันดับ สี่ ของแรงกิงคนปัจจุบันรัวอาวุธหนักน็อกยกสุดท้ายในศึก ONE Fight Night ยี่สิบหก เมื่อเดือน ธนาคาร ข้อ หกสิบเจ็ด การกลับมาครั้งนี้เขาตั้งใจจะมาพิสูจน์ฝีมืออีกครั้งในวัย สามสิบเก้า ปี โดยอาสากัดความร้อนแรงของจ้าวเสือใหญ่ ศึกครั้งนี้ถือเป็นไฟต์พิสูจน์ตัวเองของทั้งคู่โดยจ้าวเสือใหญ่ที่กำลังลุ้นสัญญาต้องผ่านด่านจอมบู๊มากประสบการณ์ใน ONE อย่างเดนิสไปให้ได้ขณะที่เดนิสเองก็ต้ององค์การแสดงให้เห็นว่าเขายังคู่ควรเป็นนักชกแถวหน้าของรุ่นฟลายเวทแม้ในวัยใกล้เลขสี่ต้องมาลุ้นกันว่าฝ่ายใดจะลงจากสังเวียนพร้อมชัยชนะศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ห้ามพลาดชม แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ วัน ดอท คอม Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช และ TikTok โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช